สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิดดวงเช็คโชคชะตาของทั้ง สิบสอง นักษัตรในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดปีชวดฉลูขาลหรือปีไหนก็ตาม เดือนนี้จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และชีวิตโดยรวมของคุณจะราบรื่น หรือมีอะไรต้องระวัง วันนี้เรามีคำทำนายแบบเจาะลึกมาให้คุณแล้ว ปีชวด ปีนี้เป็นปีที่คุณต้องระวังเรื่องการเงิน ควรจัดการการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ การงานอาจมีความท้าทาย แต่หากคุณมุ่งมั่นและขยันขันแข็ง จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ความรักควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ดีเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ปีฉลู การงานมีโอกาสเติบโตหากคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบงานใหม่ๆ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ความรักควรเปิดใจและให้เวลาแก่คนรักมากขึ้น ปีขาล ปีนี้คุณอาจพบกับการเปลี่ยนแปลงในด้านการงาน ควรเตรียมตัวและปรับตัวให้พร้อม การเงินควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรักอาจมีความไม่แน่นอน ควรใช้เวลาในการพิจารณาและทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ปีเถาะ การงานมีความมั่นคง แต่ควรระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค ความรักควรให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความเข้าใจ ปีมะโรง ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การงานมีโอกาสก้าวหน้า การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรักควรเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ปีมะเส็ง การงานอาจพบกับความท้าทาย ควรใช้ความอดทนและความพยายาม การเงินควรจัดการอย่างรอบคอบ ความรักอาจมีความไม่แน่นอน ควรให้เวลาในการปรับตัวและทำความเข้าใจ ปีมะเมีย การงานมีโอกาสเติบโต หากคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบงานใหม่ๆ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ความรักควรเปิดใจและให้เวลาแก่คนรักมากขึ้น ปีมะแม การงานอาจพบกับการเปลี่ยนแปลง ควรเตรียมตัวและปรับตัวให้พร้อม การเงินควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรักอาจมีความไม่แน่นอน ควรใช้เวลาในการพิจารณาและทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ปีวอก การงานมีความมั่นคง แต่ควรระวังการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค ความรักควรให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความเข้าใจ ปีระกา ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การงานมีโอกาสก้าวหน้า การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรักควรเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ปีจอ การงานอาจพบกับความท้าทาย ควรใช้ความอดทนและความพยายาม การเงินควรจัดการอย่างรอบคอบ ความรักอาจมีความไม่แน่นอน ควรให้เวลาในการปรับตัวและทำความเข้าใจ ปีกุล การงานมีโอกาสเติบโตหากคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบงานใหม่ๆ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ความรักควรเปิดใจและให้เวลาแก่คนรักมากขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคำทำนายของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับสถานการณ์ของคุณบ้างไหม อย่าลืมว่าดวงเป็นเพียงแนวทาง สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตด้วยสติและความตั้งใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆในเดือนต่อไป และถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบเจอแต่สิ่งดีๆในเดือนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ